ยิ้มแย้มทีวี
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มโทรหาแฟนคลับ EP สอง นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ น้องพรทิพย์นะคะ มาแล้ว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  นี่พรทิพย์ดูดูดิพี่พี่น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้แม่ปุ๋ยไม่ได้รับสายเพราะดีกำลังต่อคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ
สวัสดีค่ะพี่พี่พี่เร็ว
หนูแย้มสวัสดีค่ะพี่พี่ก่อน
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่ก่อน
<laughs> อยู่จังหวัดอะไรกันเอ่ย
อยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ
โอ้น้ำท่วมไหมคะ น้ำเริ่มมาหรือยัง
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ยังค่ะ ไปอยู่ฟังตรงโต๊ะคุณอีกตรงค่ะ เร็ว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 
ทานข้าวหรือยังเอ่ย
ตรงตู้อ่ะ กินแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วอยู่ชั้นอะไรล่ะคะ
ค่ะ มสองค่ะ
โอ้ยอยู่มสองแล้วหนูยิ้มแย้มอยู่ชั้นอะไรบอกพี่สิ
อยู่ชั้นเควันและทู
อ๋อ หนูยิ้มอยู่ชั้นเควันจะได้หนูยิ้มไม่อยู่ทางนี้อ่ะ
ย้ำล่ะ
หนูแย้มหนูแย้มนะคะ กินอย่างเดียว อยู่ชั้นอะไรหนูแย้มอยู่ชั้นอะไร
ฉัน
ชั้นอะไรนะ
วัน
อ๋อ เมื่อกี้ ตอนนี้กินอะไรอยู่โชว์พี่หน่อย กินอะไรอยู่คะ
ผักเบี้ยง
ขาดไปแล้ว กินบิสกิตอยู่ พี่ทานข้าวหรือยัง
ทานแล้วค่ะ
อืม ทานแล้ว มีอะไรจะถามหนูยิ้มหนูแย้มหรือเปล่า อยากรู้อะไรถามได้
หนูสงสัยน้องคิดถึงน้องเลยโทรมาหา
นี่ ขอบคุณค่ะแล้วยังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุยกับพี่ด้วย
ยังไง
ถามถามน้องมีน้องชื่ออะไรถามดิ
มันชื่ออะไร
เอาบอกหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อแหลม
แย้ม อันนี้ล่ะ คนนี้ล่ะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อ
หนูหนูยิ้มเต็มปากเลย ขนมเต็มปากเลย ถามสิ แล้วพี่ชื่ออะไร
อะไร
ถามพี่สิ พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อแตมบอกดิ
ชื่อแตม
น้ำฝน
<laughs>
น้ำฝน
อ๋อค่ะ
กี่ขวบแล้ว
กี่ขวบแล้วคะ
สามขวบค่ะ
โอ้ เท่ากันเลย เท่ากับหนูยิ้มหนูแย้มเลย หนูยิ้มหนูแย้มก็สามขวบแล้ว เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอลง YouTube นะคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เราติดตามนะ
หนูติดตามทุกวันเลย
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเพนกวิน เพนกวินมาเล่นเร็ว เพนกวินมาเล่น
ไปที่มาชม เดี๋ยวรอดูนะ
อ่า เดี๋ยวเราดูนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยขอตัวก่อนเนาะ เดี๋ยวโทรหา
เดี๋ยวโทร
เดี๋ยวโทรหา ขออนุญาตโทรหาเพื่อนๆคนอื่นบ้างเนาะ
ค่ะ
บ๊ายบายพี่ๆก่อน
อ่ะยิ้มแย้มบ๊ายบายก่อน
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้มาแล้วลืมแกะหนูแย้มช่วยกันใส่ตรงนี้แล้ว
แล้วก็ทักทักพี่ด้วย
เอามาใส่ตรงนี้ อย่าลืมทักพี่ด้วยนะ
เอ็มพี เอ็มพี
อู้รับหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีค่ะด้วยลูก
เอ๊สวัสดี อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดโอ้หนูยิ้มหนูแย้มอยู่จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่ อ่าอยู่ชั้นอะไรล่ะคะ
อยู่ป ห้าค่ะ
ป ห้า
คี
หนู
โอ้อยู่ปห้าแล้ว
อย่าเลื่อนไปมาคี
หนูพี่อยู่ปห้าแล้วมีอะไรจะอยากถามหนูยิ้มหนูแย้มไหมเอ่ย
หนูยิ้มหนูแย้มอายุสี่ขวบ
กี่ขวบ ยิ้มแย้มอายุกี่ขวบแล้ว
กี่ขวบครับบอกพี่สิ
กำลังเพลินปะ
สามขวบ
ยังทำมือยังไงทำมือยังไง
สามขวบค่ะลูก ดีค่ะลูก
อ่าบอกพี่สามขวบ ถ้าขยับมาตรงนี้
อ๋อค่ะ
เไม่ได้
<laughs> ทานข้าวหรือยังคะพี่ทานข้าวหรือยัง
แล้วค่ะ
พ่อไม่ได้ไม่ใช่
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะโรงเรียนปิดหรือยัง เหมือน
พ่อฉี่
สอบกันหรือเปล่า
ยังไม่
เห็นสอบสอบกลางภาคหรือเปล่าคะ
ยังค่ะยังไม่สอบค่ะ
อ๋อ
ขอให้สอบได้นะ
ค่ะ ชอบดูคลิปอะไรของหนูยิ้มหนูแย้มบ้าง
ชอบดูคลิปที่เล่นปลาไข่ค่ะ
อ๋อปลาไข่ <laughs> เลอะกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
หนูเห็นเดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอเอาคลิปนี้ลงยูทูบนะ
หนูยิ้มหนูแย้มเล่นอะไรคะ ค่ะ
อืม
ตอนนี้หนูยิ้มแย้มเล่นอยู่
หนูยิ้มแย้มกำลังเล่นโอ้เป็นหวัดเดี๋ยวพ่อ ค่ะ
แย้ม
ยิ้มแย้มเป็นหวัด เอาน้ำมูกมาโชว์พี่ นี่ โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยขอตัวโทรหาเพื่อนๆคนอื่นบ้างนะคะ
เดี๋ยวไว้โทรหากันใหม่นะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้โทรหาใหม่เนาะเดี๋ยวดูติดตามดูทาง YouTube นะคะ บ๊ายบายยิ้มแย้มบ๊ายบายพี่ๆแล้วกำลังเล่นอยู่เลยบ๊ายบาย
หลังจากที่เราวางสายน้องคนเมื่อกี้ไปนะครับ ก็เกิดปัญหาขัดข้องทางเทคนิค ก็คือไมค์ที่เราอัดเสียงนั้นเกิดแบตหมด จึงทำให้เราไม่สามารถบันทึกเสียงได้ เลยทำให้ไม่มีเสียงตอนที่เราพูดคุยกันนะครับ ซึ่งทำให้เราเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เราเลยเอาบรรยากาศนะครับ คลิปวิดีโอที่ได้คุยกับน้องๆ คนต่อๆไปมาให้ดูกันนะครับ ถ้าหากอยากให้เราทำคลิปวิดีโอโทรหาแฟนคลับต่อไปอีกนะครับ เราขอแค่ ยอดกดไลค์ สองพัน ไลค์นะครับ หากครบเราจะทำตอนต่อไปแน่นอนครับผม แล้วใครๆที่ยังไม่ได้กดสมัครเป็นสมาชิกครอบครัวยิ้มแย้มทีวี เพียงแค่กด Subscribe เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นครอบครัวยิ้มแย้มทีวีแล้วนะครับ สำหรับน้องๆที่อยากให้เราโทรหาก็อย่าลืมกด add Facebook ส่วนตัวของหนูยิ้มหนูแย้ม แล้วทุกๆวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ เราจะโทรสุ่มหาน้องๆที่ออนไลน์อยู่นะครับ เราดีใจมากๆนะครับที่มีน้องๆอยากคุยกับหนูยิ้มหนูแย้มเยอะมากเลย เราจะพยายามโทรหาให้ได้มากที่สุดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอโทรหาแฟนคลับ EP.2 เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย